เสียงอันนี้บ่เสียงตำ หลายเดี๋ยวนี้เอาตำได้หลายเดี๋ยวเนาะบอบเนาะ
เต็มโคก
เต็มโคกเลยเลย บ๊อบบ๊อบกินกินกับปูหน้าก็คิดภาพว่าเป็นกระปูทะเลเลยบ๊อบ
เป็นกระปูแบบว่าตัวใหญ่ๆเนาะใหญ่ได้
เออ <laughs> ว่าเป็นจังไดรสรสชาติกระปูทะเลบ๊อบ
แซ่บ
เอามันต่างจากกระปูหน้าบ้านเฮาแบบใดเนี่ย
สวัสดีพ่อแม่พี่น้องมื้อนี้เฮาสิมาแกะกระปูตำใส่กับมะขามหน่อยเนาะ
สวัสดีเด้อพ่อแม่พี่น้องสวัสดีมื้อนี้บ๊อบบี้กับปีใหม่สิมาตำมะขามน้อยเนาะบ๊อบตำใส่กระปูมื้อนี้ปีใหม่ออกมาหน้ากับบ๊อบบี้สองคนคือเก่า
แม่ คิดอยากเนาะ
บ๊อบบี้เพิ่นแฮ่ง
อยากจะขึ้นนี่พู
<laughs> อยากแต่มื้อคืนนี่เนาะเพิ่นว่าสิตำแต่คืนนี่เพิ่นว่ามันหักบ่มีอุปกรณ์เนาะบ่บ่มีวัตถุดิบอิหยังนะ
แม่
แต่ตอนนี้เรากำลังแกะกระปูอยู่นี่กระปูที่ปีใหม่ไปเก็บมา
กระปูหน่อย
อื้อกระปูน้อยกับกระปูใหญ่นำ ตอนนี้ให้บ๊อบบี้เพิ่นแกะ แกะแล้วเราก็มาล้างแล้วเราก็สิเอาไปตำใส่กับกระปูโอ้งามใหญ่อะดิ
น้ำ น้ำเกลือเฮาก็ใส่เลยเนาะ
แม่นแต่ว่าปีใหม่กับบ๊อบบี้แช่น้ำเกลือไปแล้วบ่ฮู้ว่ามันสิสะอาดหรือบ่กะ แช่ไปนี่แหละเนาะ กินเลยหั้นนะ
อืมกัดขวบขวบเลย
มีแต่กระปูตัวน้อยๆกระปูใหญ่ก็มีสองสามตัว แล้วก็มีอยู่เนาะ ประมาณแปดเก้าตัวที่ปีใหม่บ่ได้แกะนี่
สิกินมาโตเด้
กินเบิดโตเลย ที่จริงค่ะปีใหม่กับบ๊อบบี้อ่าล้างแช่น้ำเกลือแล้วเทื่อหนึ่งแล้วก็ สิมาล้างอีกได้หลายนะบ่ฮู้ว่าแบบ มันสิสะอาดหรือบ่หั้นนะก็แช่แช่ซื่อๆหั้นเด้
แซ่ไปซื่อๆเนาะ
อื้อแช่ไป
บ่ได้ว่าแซ่
พอได้ว่าแช่ อ่าล้างกระปูก่อน ล้างอีกประมาณหลายน้ำได้ได้นี่ งามใหญ่กินดิบอยู่บ่
อืม
มันกินบ่ได้ดอกมันแข็งเดิ
มันแข็งเขากินสินะ
กินข้างในมันบ่
อืม
ถ้ากระปูแบบฮอดยามเกี่ยวข้าวนี่มันๆเด้ถ้าตัวใหญ่อะ จีอองมันนะกินกับข้าวใส่เกลือนำ ยังไต่อยู่ก็มี
อืมเอา
แล้วตอนนี้เราก็สิมาเริ่มขั้นตอนการตำเลยใส่หยังแหน่บ่
ใส่บักพริกคั่วผักเทียมใส่บ่ได้แต่ว่าเนาะ
แม่นมันบ่แม่นอันนี้
บ่แม่นแนว
อื้อ มันสิบ่เข้ากันหั้นนะ ใส่แต่พริกตำพริกก่อนอันดับแรกอันดับ <laughs> มี เอฟ ซี หลายๆคนถามปีใหม่ว่าปีใหม่ เทื่อทำอิฐแปลว่าหยังเทื่อทำอิฐแปลว่าเทื่อแรกเด้อพ่อแม่พี่น้องแม่นแปลว่าครั้งแรกเด้อเทื่อทำอิฐ
ครั้งแรก
ปีใหม่สิมักเว้าเทื่อทำอิฐเทื่อทำอิฐเพราะว่าปีใหม่ลืมไปว่าบาง เอฟ ซี เอฟ ซี คนไทยบางคนเพิ่นอาจสิฟังบ่เข้าใจหั้นนะ นี่แล้วเราก็ใส่
พอแล้วเนาะ
อ่าแล้วก็ใส่พริกไปเลย หลายหลายหมากเติบได้แบบเผ็ดๆเนี่ยก็ได้ มักกินเผ็ด
อืม ใส่ใส่ได้ลายอยู่นะเก็บมันไป
แต่ว่าเผ็ดได้ก็บ่ดีปานใดเพราะปีใหม่เป็นโรคกระเพาะ เดี๋ยวกระเพาะสิสอด
คือเหมือนนะเห็นบ่
<laughs> มื้อหน้ากินอิหยังเนาะแบบตำข้าวปุ้นเนาะ
อืม
ปีใหม่ป๊าดเจ็บท้องจนคิดว่าสิแบบ
ผงชูรสใส่ก่อนอย่ามันตำบ่ได้
อ่า ใส่แป้งนัว
เอา
ตำตำเลยโอ้ กระปูกระไตพอกระปู
อืม นั่นแหละปะ
หมักพริกมันน่ะ หยาบ แล้วก็ขั้นตอนต่อไปเราก็สิใส่มะขามลงไปเลย มะขามมีแต่หน่วยใหญ่ๆอื้อใส่เลยโดดหมากใหญ่ๆ
นี่ใส่ได้เนาะ แล้วก็ ใส่หมากไงมันเมียนะนี่ไง
ฮะ
ใส่หมากไง
อ๋อ หมากใหญ่มันก็เริ่มมีในแล้ว ตำหลายบ่เต็มโคกโลกเนาะ
เต็มโคก
<laughs> เต็มโคก นี่ฝีมือฝีมือว่าบีเรื่องการตำบ่มีผิดพลาดเนาะพ่อแม่พี่น้อง
แซ่บ
แซ่บเพราะว่าเพราะว่าว่าบีอ่า เคล็ดลับของความแซ่บก็คืออิหยังบ่
สุดโดด เป็นนัว
<laughs> เคล็ดลับของความแซ่บก็คือแป้งนัว
ใส่ร้ายโรดขั้นอยากแสบร้ายค่ะ
มะขามมักหลายๆนะ แม่น
ต้องมาหยัดหันได้ในร่นดอก
<laughs>
แซ่บๆเป็นไว้ก่อน
มีมี เอฟ ซี คอมเมนต์บอกว่าบ๊อบหน้าหน้ากล้องหันใส่น้อยๆหลังกล้องใส่หลายๆ
ใส่บ่ได้ดอกหน่อยๆได้ๆไม่แต่ใส่ได้ได้แซ่บ เรากินมึงเราได้หรอกมาเรากินได้เนาะเราก็ต้องตัวไป
<laughs> กินหลายก็คือกินหลายแบบเคยกินหลายเนาะ
ใส่อีกสักสิบกว่าหมา
ปาดรวมเบิดใส่ได้ประมาณเท่าไหร่แล้วบ๊อบ
ได้เติบเลย
นับบ่ได้บ่บ่ได้นับบ่ พิดเอาแต่หมากใหญ่ๆ มะขาม ผักขะแยงล้างเรียบร้อย
เสียงอันนี้ก็เนาะ
เสียงอันนี้บ่เสียงตำ ลายเดี๋ยวนี้เอาตำได้ลายเดี๋ยวเนาะบอบเนาะ
เต็มโคก
เต็มโคกเลยเลย
ตัวใหญ่บ่บ่ตัวใหญ่ป้าไปเฮ็ดจังซี่
แล้วก็
เฮ็ดคือกระปูมะเข้านี่
<laughs>
ปูอิหยังตัวใหญ่ฮะ
จากแดะบ่เคยเห็นแต่ในอันน่ะในโทรศัพท์บ่เคยได้เห็น
บ่เคยกินเนาะ
บ่เคยกิน อืมบอบบี้ใส่ปูด้วยแล้ว ใส่ปูโตเป็นๆเลย ตำตำกับปูแหลกอยู่ว่าหรือว่าตำแบบธรรมดาธรรมดา
แดกก็ได้ผู้ใดมักแดกผู้ใดบ่มักแดกก็ได้นะ
อ๋อแบบถ้าเฮามักฮักมักแดกเฮาก็ตำให้มันแดกละเอียดเลยเนาะพ่อแม่พี่น้องถ้าแบบบ่มักละเอียดก็บ่ต้องเอาละเอียดปานใด
บ่ป้าไปยุบซะกู
ป้าไปยุบแหน่เด้อ
ปลาแดกอันนั้นดิ อืมจานหอมปลาแดกนะ
ปลาแดกอิหยัง
ปลาแดกตอน
อ๋อ
โอ้ยมือสั่น แม่ขอไก่ดอก ไก่ซองบวง
สองบ่วงแหละบ่วงที่สาม
สาม
แล้วก็สี่พอบ่
มันก็ซีมัน แล้วพอก็ใส่ อืมหอมห่วยๆอยู่ เป็นนัวเฮาสิใส่อีกบ่
ใส่อีกก็ได้
ใส่ได้หลายจังแซ่บได้ ซ้ำพอดีเนี่ย
เทื่อที่สองอ่ะใส่ไปเลย
เนาะ น้ำตาลเท่านี้ซะ
น้ำตาลก็ใส่ <laughs> ไผบ่ไปกัดถุงน้ำตาลกัดก้นมัน
ข่อยแน่ก็ขาดมันคายมันคายบ่ได้
มัดแน่นได้นะมันคายยาก ใส่น้ำตาลลงไปเลย
อืมได้พอ หอมมาแล้ว
หอมเลย
ดื้อมักกันแยงเนาะใส่ได้บ่
ใส่เด้อก็ได้ใส่แบ่งใส่เด้อบ่บ่ใส่เบิดแล้วเราก็ปาไปกินกับน้ำ
ครับ
อืมแซ่บเด้อ อ๋อเฮ็ดให้ เอฟ ซี น้ำลายไหลเนาะผักกะแยงใส่ลงไปเลย
อืม หอมผักกระแยงขึ้นมาวัน
เนาะหอมผักขะแยง
อืม
ทางนี้กระปูของเราที่เราใส่บ่เบิดเราสิปาไปอยู่
ซีมบ่เอาไหม
เอาข่อยชิมก็ได้
ขาดปลาแดกนั่น
ใส่อีกก็ได้ บ่วงที่สี่บ่วงที่ห้าอุ้ยวอบใส่ตอนนำบ่นี่
พอได้จีก
ใส่ตอนปลาแดกลงไปเลย เหงื่อแตกเลยนะบ่ <laughs> ร้อนบ่อากาศร้อนบ่
หอนอยู่ เจ็บอีกแล้ว
เป็นจั่งใด
แหบแล้ว
แซ่บแล้ว แล้วเราก็สิมาตักใส่ถ้วยกันเลยเพราะว่าเราตำแล้วแล้วแซ่บแล้ว บ่บีว่าแซ่บก็คือแซ่บเนาะบ๊อบ <laughs> บ่บอกว่าแซ่บก็คือแซ่บ อื้อหือ
อืมตำกับปู
ตอนกระปูก็มี หน้าตาของอ่าตำมะขามใส่กระปูน้อยของเราก็สิประมาณนี้เด้อ นี่ก็เป็นกระปูที่อ่าปีใหม่แบบ กระปูที่ปีใหม่ บ่ได้ตำใส่เบิดนะเราสิปาไปกินกับ
มา
โอเคเดี๋ยวมา อืมมาเด้อพ่อแม่พี่น้องอ่า
มาเด้อ อืมอยากแต่โดนนะ อืม
บ่บีเพิ่นอยากแต่เฮิงแน่เนาะบ๊อบเนาะ อ่า อืม <laughs> กินกับ กินกับปูเป็นโตเลย อืม มาเด้อพ่อแม่พี่น้อง
มาค่ะ
กินตำมะขามหน่อยกับบ๊อบบี้ปีใหม่เด้อ แต่ว่าอ่าปีใหม่กับบ๊อบบี้ก็ล้างดีเลยก็เนาะบ๊อบเนาะกับปูเนาะเฮาล้างแบบแช่น้ำเกลือแล้วก็ล้างอีกประมาณสามเทื่อ แช่น้ำเกลือน้ำล้างน้ำ
ใส่อีกก็ได้
อืม
ให้ผัก
แซ่บบ่
ให้ผักเนี่ย
อืม <laughs> น้ำลายไหล ขย้อนแบบปีใหม่ยืนอยู่กับบ๊อบบี้ตัวนี้ก็ยังแบบน้ำลายไหล
นะ
บ๊อบกินแบบปูอนาทะเลที่อนาเขากินในอนาเบิ่งใน
กินแบบนี้เหรอ
TikTok หั่นบ่
อยู่กันดิ กินเนี่ยเขาเขาเขากินยังไง
<laughs>
เอาเห็นบ่
เออ
อืม มันไม่เสียงอ่ะ
<laughs> เอาให้แบบมีเสียงแบบ
แค่
อืมมาเด้อพ่อแม่พี่น้องเด้อ
ตำมะขาม
กินกับผักกะแยงเนาะเนาะ อืมเทื่อทำอิฐของปีเลย
มามาเลือกพี่น้องเลย
กระปูตัวใหญ่บ่เนาะ
อืม
อืม
ครับ
สุดยอดเลย
ยานก็จบหามกระปู เด็ดออกมาจาก
<laughs>
อันนี้มันเลย
อิหยัง
นี่แดมแดมอันนี้
<laughs> เก็บอาการ
อืม
<laughs> ว่าว่ากินกินกับปูหน้าก็คิดภาพว่าเป็นกระปูทะเลเลยว่า
เป็นกระปูแบบว่าตัวใหญ่ๆเนาะไอ้ได้
เออ <laughs> ว่าเป็นจังไดรสรสชาติกระปูทะเลว่า
แซ่บ
เอามันต่างจากกระปูหน้าบ้านเฮาแบบใดเนี่ย
อืมกระปูทะเลมันแซ่บบ้าง
มันมีความแบบว่า
หอมหนึบหนับ
มันบ่กระปูทะเลมันบ่
มัน
อ๋อถ้าแบบเทียบกับกระปูหน้าบ้านเฮาตัวใดแซ่บกว่ากันบ่กับกระปูทะเล
แซ่บไปซองอ่ะ กับกับปูทะเลได้แซ่บกว่า
<laughs> กินกระปูหน้าเนาะพ่อพี่น้องคิดภาพว่าเป็นกระปูทะเล อ่ะกระปูทะเลอ่าตัวที่อ่างามที่สองอ่ะ
ได้เติบเลยนะ
เอากระปูทะเลเด้
เฮ็ดคือเขาเนาะ หลุดออกมาจินั่งกระเดย
<laughs>
ความแบบ
เป็นจังไดกระปูทะเลงามที่สอง
แซ่บนัว
อ๋อแซ่บนัวเลยกระปูทะเลงามที่สอง
นิดแบบ
เดี๋ยวปีใหม่สิลองกินเนาะพ่อพี่น้อง กินกระปูตัวแบบนี้ตัวที่ห่อนี่แกะเปลือกแล้วนี่บอก
อืม
อืม เอากินกัดกระปูก่อนเนาะ
โอ้คือบ่หยำ
บ่กล้าหยำ
อืมนัวเป็นนัวได้ค่ะ
เด้
แซ่บบ่
อืม ผักกะแยงน้ำ รสชาติสิออกแบบว่า ส้มๆน้อยหนึงแต่ก็มันสิออกแบบหอมๆผักกะแยงนี่บอก
อืม
คำที่สอง อย่างเถอะ อืม ส้มๆ กินใส่กระปู
บ่มีแบบกระปูเบิดแต่บ่กระปูทะเล
เบิดอ่ะ อืม
กินจากก็เขาใช้บ่วงไว้ตี้มันเฮ็ดคือบ่อยากให้เจ้ากระปูเขาก่อน
บอก กับปูทะเลเดือแต่งามเนาะนี่งามกับปูทะเล
อืม
เดืองามเดียว เอาไปจี้ใช่ป่ะ
ขอแห้งผู้กินได้กูหมู่
เดือแต่อันนี้เดือแต่งามกับขาแล้วกัน ตามย่อมแพ้แล้วบ่นี่บ่
อืม
ชอบเพชรกินอีกบ่
อืม ของดีแห้งมีหน่อย
<laughs> ของดีมีหน่อย มะขามยังมักได้หลายมันบ่ มะขามกกหน้าเฮาก็ตั้งหลาย
เฮ็ดอันนั้นเนาะ
เฮ็ดหยัง
ดอง จักมื้อเฮ็ดดองหาเฮ็ดบ่เป็นดอกวะ
แบบ แบบมันใหญ่บ่บ่
อืมมีแต่
เอามาเฮ็ดดองเนาะมันน่ะเนาะ
ต้มน้ำตาลบ่วะ
ต้มน้ำตาลแล้วก็ จัก
ต้มน้ำตาลแล้วก็ให้มันฟดๆแต่เฮาก็ปรุงให้มันเปื่อยใส่น้ำตาลได้หลายเฮาก็ปอกเปลือกมาคั่น
มีปูนนำบ่ปูนขาวนำบ่
อืม ปูนขาวปูนขาวก็ต้มใส่เลยบ่
บ่จักเดี๋ยวถ้าถ้าถามครูจอยเด้เพราะว่าครูจอยเพิ่นเคยดอง
แล้วก็ น้ำเย็นก็ใส่อัดผ้าดีๆ มื้อหนึ่งสองมื้อก็ได้กินคันเฮาใส่น้ำตาลได้
ปีใหม่ดีใจที่ทุกคนยังเบิ่งคลิปวิดีโอนี้อยู่แล้วก็ มื้อนี้ตำมะขามของปีใหม่ก็ถือว่าแซ่บขนาดเลยถ้ามี เอฟ ซี ท่านใดแบบสนใจสิเอาไปเฮ็ดตามก็ได้เด้อแล้วก็ แล้วก็ถ้าบ่มีมะขามมาเอาหน้าปีใหม่ก็ได้เด้อหน้าอยู่หน้าปีใหม่มีมะขามหลายแล้วก็ มีมะขามหลายต้นแต่ละต้นก็มีหลาย เกือบทุกต้นเลยหน้าปีใหม่มีต้นมะขาม สี่ต้นแล้วก็ทุกๆต้นมีมะขามทุกมะ ทุกๆต้นเลยและทุกต้นอ่ะมีมะขามทุกต้นเลยแล้วก็ มาเอาหน้าปีใหม่ก็ได้เด้อถ้า หน้าไผบ่มีมะขามก็มาเอาหน้าปีใหม่ก็ได้เด้อ แล้วก็สำหรับคลิปนี้ก็จบเพียงส่ำนี้เด้อขอบคุณขอบใจที่ เข้ามาติดตามรับชมคลิปปีใหม่แล้วก็มื้อหน้าปีใหม่ก็สิถ่ายคลิปอ่ามาให้ทุกๆคนเบิ่งเรื่อยๆเด้อถ้าติถึกใจก็อย่าลืมกดติดตามแล้วก็กดไลค์เพื่อเป็นกำลังใจให้เฮ็ดคลิปต่อไปในเด้อสำหรับคลิปนี้บ๊ายบาย